สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับโลกเราทุกวันนี้ ไขว่คว้าหาการยอมรับ หลายๆคนก็สร้างภาพนะครับ เรามักจะพยายามสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อให้คนอื่นชื่นชม แต่ในสุภาษิตบทที่3ข้อที่4นะครับ พระวจนะพระเจ้าได้กล่าวว่าแล้วเจ้าจะได้ความโปรดปราน และชื่อเสียงดี ในสายพระเนตรพระเจ้าและมนุษย์ พี่น้องครับการสร้างภาพนั้นเป็นของปลอมเป็นเฟกนะครับ แต่ถ้าเรามี ความรักมั่นคงของพระเจ้าและความสัตย์สุจริตของพระเจ้า ลักษณะทั้งสองลักษณะที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเราแล้ว และอย่างถูกต้องด้วย ถ้ามีอย่างนี้แล้วก็พี่น้องครับชีวิตของเราจะได้รับความโปรดปราน และมีภาพลักษณ์ที่ดีมีชื่อเสียงที่ดีเป็นชื่อเสียงแท้ พระเจ้าพระเจ้าในตอนนี้บอกถึงเส้นทางชีวิตของเราที่แท้จริง ซึ่งจะก้าวไปสู่การได้รับความโปรดปราน ซึ่งไม่ใช่ด้วยการสร้างภาพแต่ด้วยชีวิตที่หยั่งรากในความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระองค์ แต่เมื่อทั้งสองประการนี้นะครับกลายเป็นส่วนหนึ่งในตัวตนของเรา ตัวจริงของเรา เราก็จะได้รับทั้งความโปรดปราน และความไว้วางใจจากคนรอบข้างโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเรียกร้องแต่ว่าจะมาเองครับ เพราะฉะนั้นความโปรดปรานคืออะไร ความโปรดปรานหมายถึงพระคุณความเอ็นดูความชื่นชมที่มาจากพระเจ้า ความโปรดปรานนี้เราทำให้พระเจ้าโปรดปรานเราได้มากขึ้นหรือเราอาจจะทำให้พระเจ้าโปรดปรานเราได้น้อยลงก็ได้ เพราะคือพระคุณครับ เพราะเป็นความเอ็นดู เป็นความชื่นชม ที่มาจากพระเจ้า แล้วก็ส่งต่อไปถึงมนุษย์ได้ ชื่อเสียงดีหมายความว่าไงครับ ชื่อเสียงดีนั่นก็คือความเข้าใจ ที่ถ่องแท้หรือความเข้าใจที่แท้จริงเกี่ยวกับชื่อเสียงที่เกิดจากคนที่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง มีจริยธรรม มีศีลธรรมมีจรรยาบรรณ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์หรือสร้างภาพ ไม่ใช่เป็นของปลอมครับ ไม่ใช่เป็นภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ขึ้นมาเห็นเล็กๆแต่ข้างล่างนั้นน่าเกลียดมากใต้น้ำครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน พี่น้องครับเราหลอกพระเจ้าไม่ได้ เพราะพระวจนะพระเจ้าได้บอกต่อไปว่า ในสายพระเนตรของพระเจ้า ในสายพระเนตรของพระเจ้า ซึ่งพระเจ้ายอมรับครับ สายพระเนตรของพระเจ้านั้นคือไม่มีอะไร ที่จะซ่อนเร้นไว้ได้ สายพระเนตรของพระเจ้าคือไม่มีอะไรที่จะปกปิด ปิดบังไว้ได้ ไม่มีอะไรที่เป็นความลับสำหรับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าโปรดปรานเรานั่นหมายความว่าพระเจ้ายอมรับ ในด้านจิตวิญญาณของเราทั้งตัวตนของเราสังคมด้วย เราจะเป็นที่ชื่นชมของพระเจ้า ผู้ทรงทอดพระเนตรเข้าไปในจิตใจของมนุษย์ และไม่มีใครสามารถปกปิดซ่อนเร้นได้ และไม่เพียงแต่เท่านั้นไม่เพียงแต่เราเป็นที่โปรดปรานชื่นชมของพระเจ้าเท่านั้น ไม่เพียงแต่เราเป็นคนที่พระเจ้าเอ็นดูเราเท่านั้น แต่เรายังเป็นที่ไว้วางใจของคนอื่นๆมากมายเหลือเกินรอบตัวเรา เพราะฉะนั้นให้ชีวิตของเรานะครับมุ่งแสวงหาความโปรดปรานของพระเจ้าก่อนครับ ให้พระเจ้าพอพระทัยก่อน แล้วคนอื่นก็จะเห็นผลตามมาครับ คนอื่นจะเห็นดีด้วยตามมาเห็นผลของพระคุณในชีวิตของเราใช่ไหมครับ ให้เราสร้างชื่อเสียงจากการกระทำ อย่าไปสร้างภาพครับ การสร้างภาพนั้นอนิจจัง ความไว้เนื้อเชื่อใจถูกสร้างขึ้นมาจากความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราครับ เพราะฉะนั้น เราต้องพยายามที่จะให้พระเจ้าโปรดปรานเรามนุษย์ก็จะชื่นชมเรา อย่าแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์โดยละเลยความจริงของพระเจ้า อย่าแสวงหาการยอมรับจากมนุษย์โดยที่พระเจ้าไม่ยอมรับเรา พี่น้องครับ นั่นคือมรดกฝ่ายวิญญาณ ชื่อเสียงที่ดี ชื่อเสียงของคนที่ดี จะอยู่ยาวนานกว่าความสำเร็จของเขา พี่น้องครับ ความสำเร็จนั้น อาจจะมาจากวิธีการที่ไม่ถูกต้องก็ได้ครับแต่คนที่ชื่อเสียงดี คนที่พระเจ้าโปรดปราน นั่นแหละครับคือเขาสามารถ นำความยั่งยืน ในความสำเร็จของเขา เราต้องยอมให้พระคุณของพระเจ้า ไหลผ่านชีวิตของเรานะครับ เพื่อให้คนอื่นเห็นพระเจ้า พระเจ้าต้องยิ่งใหญ่ขึ้นเราจะต้องด้อยลง พี่น้องครับ หากว่าเรากำลังแสวงหาความโปรดปรานจากพระเจ้า เรามาถูกทางแล้วครับ อย่าให้เราแสวงหาความโปรดปรานความชื่นชมการยกย่องของมนุษย์ เพราะว่าสิ่งนั้นอาจจะไม่จริงก็ได้ นั่นคือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจน่าสงสารเพราะคนบางคนนั้นเขาอยากจะได้สิ่งนั้น พี่น้องครับ ชื่อเสียงของเราวันนี้สะท้อนความรักของพระเจ้า ความรักมั่นคงของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนครับ ชีวิตของเราวันนี้สะท้อนถึงความสัตย์สุจริตของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนครับ และถามจริงๆครับพี่น้องครับหลายๆคน หลายๆท่านที่ฟังเสียงสีบ้านนี้ ผมเชื่อแน่ว่าเราทุกคนเคยพยายามสร้างภาพพจน์ เคยพยายามสร้างภาพ แทนที่จะสร้างชีวิตจริงๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับให้เรากลับใจ เพราะพระเจ้าประเมิน ชื่อเสียงที่แท้จริง ตอนนี้ หลายๆคนอาจจะต้องอาย เพราะว่าพระเจ้า ยังไม่ได้เห็นสิ่งที่เราทำเพื่อพระองค์จริงๆส่วนใหญ่แล้วเราทำเพื่อตัวเองทั้งสิ้น หรือทำเพื่อยกย่องตัวเอง ทำเพื่อสร้างภาพของตัวเองทั้งสิ้น ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาให้เราตั้งใจที่จะสร้างชื่อเสียงที่คงทนถาวร ไม่ทำสิ่งใดที่ทำให้ความน่าเชื่อถือเครดิตของเรานั้นสั่นคลอน ให้เราทำงานรับใช้พระเจ้า โดยมีพระเจ้าเป็นหลักเป็นศูนย์กลางทำงานเพื่อพระเจ้าเป็นหลัก มองว่าทุกการกระทำนั้นเป็นการถวายแด่พระองค์ครับ รักษาความสัตย์สุจริตของพระเจ้าความสัตย์ซื่อของพระเจ้าแม้ในที่ที่ไม่มีใครเห็น แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าทรงเห็นเสมอครับ และขอให้ความรักและความสัตย์สุจริตนั้นเป็นรากฐานของทุกๆความสัมพันธ์ที่เรามีกับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเรา เมื่อผู้คนสัมผัสทั้งสองสิ่งนี้ ความไว้วางใจและเครดิต ก็จะเกิดขึ้นเอง พี่น้องครับเราต้องหมั่นทบทวนชีวิตของเรา ทบทวนชื่อเสียงของเราเป็นระยะระยะ ถามตัวเองว่าณเวลานี้ถ้าใครพูดถึงเราเขาจะพูดถึงเรื่องอะไร ผมอยากจะหนุนใจนะครับว่าชื่อเสียงที่แท้จริงไม่ได้สร้างจากสิ่งที่เราพูด แต่สร้างจากชีวิตที่พระเจ้าประทับอยู่ และผู้อื่นสัมผัสได้ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราเองนั้น จะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า ได้รับพระคุณความเมตตาและความเอ็นดู การได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้านะครับก็หมายถึงว่าเจ้าชื่นชมเราเพราะเราดำเนินชีวิตที่สัตย์สุจริต และพระคุณของพระองค์เปิดทางให้เราเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นผู้ที่พระองค์โปรดปราน ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์หลายนั้นจะมีชื่อเสียงที่ดี ในสายพระเนตรของพระองค์ ชื่อเสียงที่ดีที่เกิดจากชีวิตที่มีปัญญาพระองค์เจ้าค่ะ ให้ในสายพระเนตรของพระเจ้าและในสายตาของมนุษย์นั้น จะเป็นคนคนเดียวกัน ที่ข้าพงหลายทำถวายพระเจ้า ที่ข้าพงหลายมีชีวิตอยู่ เพื่อให้พระเจ้าเห็นและให้มนุษย์เห็น ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ให้ชีวิตของข้าพหลายที่จะฝังลึกในลักษณะทั้งสองของพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิด กราบทูลขอมอบพี่น้องของข้าพระองค์ให้อยู่ในความโปรดปราน ให้อยู่ในความรักมั่นคงของพระองค์ตลอดไป กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับหากพี่น้องฟังแล้วมีประโยชน์กรุณาส่งต่อขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประก ความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา